สวัสดีครับ หลังสงกรานต์เราพูดถึงเรื่องของ Timing กันต่อนะครับ แต่นี่จะเป็นเรื่องของการฝึก Timing หก แปด สิบ นะฮะหก แปด สิบ โดยใช้ลูก Circle Circle Lick นะฮะ Circle Lick ก็คือการเล่นวนนะ วนกลับมาอยู่ที่ ตัวเดิมนะครับ ผมจะยกตัวอย่างที่เอาช่องง่ายๆก่อนเนาะ สิบสอง สิบสาม สิบห้า แล้วก็ สิบสอง สิบสาม สิบห้า นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีหกตัวเนาะ มีหกตัวนะครับ ทีนี้เราก็จะ ฝึกอย่างนี้นะครับ อันนี้ชุดแรกเนี่ยจะเป็นหกตัวโน้ต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ นะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มโน้ตมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ นะครับ ถ้าเราเล่นหกตัวไปกลับเนี่ยก็จะเป็นสิบตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะฮะ เอ่อ เราจะต้องจับสิบตัวโน้ตก่อนเพื่อให้เรา เพื่อให้เรารู้ว่าเราเล่นสิบตัวโน้ตได้ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เอาลองห้าสิบนะฮะ เนี่ย ลองตะครุบดูก่อน เร็วนะ นี่ขนาดห้าสิบนะฮะ ในเมทรอมช้าแล้วนะครับ สิบตัวโน้ตถือว่าเร็วมากนะครับ อ่า หรือไม่เราก็ลองสลับที่หกกับแปดดูก่อนนะครับ ลองจับแปดพยางค์ดูก่อนนะครับ ลองห้าสิบนะครับ ที่แปดพยางค์ก็คือเราจะเล่น ห้าตัวโน้ตนี้ คือให้ในนิ้วชี้เนี่ยมันลงเสียงติ๊กพอดีนะฮะ เนี่ย เนี่ย ให้ทุกตัวมันมีความกว้างที่เท่ากันนะแบบนี้ เฮ้ย อ่า ลองหกตัว แบบนี้ครับ หยุดที่นิ้วชี้ให้ได้ก่อน ให้เรารู้สึกว่าเออ มันเท่ากัน แปดตัว ทีนี้ลองเป็นสองรอบนะครับ เอาหกตัวสองรอบ เนี่ย จูนตัวเองให้เข้ากับเมโทรนอมให้ได้ จนกว่าร่างกายเราจะเบาสบายทุกอย่างเบาสบายหมดเลย อันนี้คือวนไปเลย เวลาที่เราทำอะไรซ้ำๆนานๆเนี่ยนะครับมันจะเริ่มตึงเครียดในสมองเริ่มมีความมีแรงดันมีแรงอัดมีความเบื่อหน่ายมีอะไรพวกนี้แหละนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องเริ่มฝึกแล้วอันนั้นคือได้ฝึกตัวตนแล้วหลังจากเมื่อกี้ที่เราฝึกเรื่องนิ้วเรื่องอะไรพอเราทำนานขึ้นเนี่ยเราจะได้ฝึกเรื่องของภายในร่างกายเราให้มันแบบ <coughs> ปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ ฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับแยกกันก่อนนะครับทั้งแปดตัวเลยนะครับแบบนี้เลย พอเราทำแปดตัวกับหกตัวได้แม่นแล้วนะครับเราลองนำมาสลับกันดูนะครับอาจจะ กำหนดเป็นจำนวนรอบอย่างเช่นสี่รอบก่อนนะครับสี่รอบหก สี่รอบแปด สี่รอบดูนะครับ หก สี่รอบนะครับ สาม สี่ แปด มันจะช้าลงไหมหกมันจะช้ากว่าแปด แปด หก แปด มานี้ครับมันจะตกที่นิ้วชี้ตลอดเลยนะครับมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ยากมากตัวนี้จำนวนโน้ตเขาเรียกว่าการฝึกจำนวนโน้ตกับจำนวนของ สัดส่วนโน้ตเนี่ย นะครับรูปแบบของการเล่นกับสัดส่วนโน้ตมีจำนวนที่เท่ากันนะครับมันทำให้การตกของจังหวะเนี่ยอยู่ที่นิ้วเดิมตลอดเวลานะครับอ่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้น นะครับหลังจากตอนแรกเราฝึก tremolo เนาะเพื่อให้เราเคยชินกับ ตัวโน้ตตัวเดียวแล้วก็สัดส่วนโน้ตง่ายๆก่อนนะครับต่อไปจะเริ่มเล่นแบบจำนวนโน้ตที่เท่ากับสัดส่วนของโน้ตละ นะครับเล่นหกโน้ตก็เล่นหกพยางค์เล่นสี่โน้ตก็เล่นสี่พยางค์อะไรประมาณเนี้ย นะครับ แต่ฝึก circle เนี่ยผมว่ามันสนุกดีนะมันวนได้แล้วก็ฝึกได้ข้ามสายด้วยนะครับแต่เราก็อาจจะฝึก หกกับแปดอะไรเงี้ยแต่ผมลองเล่นหกกับแปดที่เอ้ยแปดกับสิบนะแปดกับสิบดูนะ แปดนะครับ สิบ แปด สิบ แปด ประมาณนี้ครับวนไปเรื่อยจนเรารู้สึกว่ามันมันมันเป็นธรรมชาติของเราแล้วมันสบายๆแล้วนะครับส่วนต่อไปก็คือเราลองหา backing track ที่เป็น A minor หรืออะไรพวกนี้เพื่อลองเช็คดูว่าเราสามารถ control ได้ไหมเอาแบบ slow ก่อนนะพิมพ์คำว่า slow backing track นะครับ backing track C major ก็ได้ครับหรือ A minor ก็ได้นะครับเราก็จะได้ slow backing track มาละนะครับเพื่อจับ beat ดูนี่หกสิบแปดนะครับเราน่าจะเล่นทันนะ นี่ประมาณนี้ เนี่ย อ่ะ แปด หก เออยากอยู่นะครับ ยากอยู่เพราะมันเร็วนะครับ มันจะหา backing track ที่ช้ากว่านี้ เราก็ต้องหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าช้าได้แค่ไหน หรือไม่เราก็ใช้ไอ้ตัว Chord Pulse นะฮะ Chord Pulse ที่ผมเคยแจกนะครับ ใครยังไม่มีก็ ทักมาได้นะครับ ทักมาได้ Chord Pulse หน้าตามจะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ย Chord Pulse หน้าตามจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่แบบนี้นะครับ ตัวนี้มันสามารถลดความเร็วลดอะไรได้ เราก็ สร้าง backing track ให้มันนะ C F ก็ได้นี่ C F อย่างเดียวนะครับ นี่ นี่ให้เป็น ห้าสิบเงี้ยฮะ เดี๋ยวลองปรับดูนะ นี่ห้าสิบนะครับ แล้วก็ลองดู อ่า แปด หก เพราะว่าเวลาที่เราเล่นกับ backing track แล้วเนี่ย เสียง เสียงของ metronome เนี่ยมันจะกลายเป็นเสียง snare กับเสียงกระเดื่องเสียงอะไรพวกเนี้ยเราก็คือพอเราเราเล่นสดจริงอ่ะเราเราต้องจับเสียงพวกนี้แทน metronome ไง มันทำให้เราต้องลองฝึกดูบ้าง เพราะว่าเราจากที่เราฝึกกับ metronome ดังติ๊กติ๊กติ๊กมันทำให้เราง่ายเนาะแต่พอมาเป็น backing track เนี่ยมันจะมีทั้งเสียง hi-hat เสียงอะไรกวนเราตลอดเลยนะ เนี่ยมีเสียงเบสเสียงอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เราต้องจับจังหวะให้ได้ว่าเนี่ยหก แปด สิบ หก แปด สิบ จนกว่าเราจะซึมลึกเข้าไปว่าความเร็วของร่างกายเนี่ยเวลาที่เราไปเล่นบน backing track แล้วเนี่ย เราก็แค่รู้สึกกับมันนะรู้สึกว่าเราจะเล่นหกเนี่ย ร่างกายจะตอบสนองความเร็วของร่างกายให้เล่นแบบประมาณนั้นพอดีโดยที่เราไม่ต้องไปนับมันนะครับแต่ว่ามันต้องมีการฝึกสลับสลับสลับเงี้ยไปเป็นคือนานอยู่นะครับนานอยู่นะครับกว่ากว่าจะได้จริงตัวผมยังไม่ได้ยังไม่ได้แม่นมากนะครับแต่ว่าตอนที่ผมเริ่มฝึกผมใช้วิธีการที่สลับแบบเนี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับพอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ พอไปเล่นกับกับ backing track อะไรก็ตามนะครับร่างกายมันจะตอบสนองความเร็วของการเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะดูออกนะครับว่าถ้าใครเล่น แล้ว timing ไม่นิ่งเนี่ย เวลาเล่นเร็วนะครับ มันก็จะแบบพรุดไปเลยนะโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้มีการแบ่ง timing เลยนี่หว่า มันแค่เล่นในเรื่องของความเร็วของร่างกายแบบสุดเท่านั้นเองนะครับ มันไม่ได้มีชั้นเชิงอ่ะผมผมมองอย่างนี้นะ คนที่เล่น speed picking แต่ว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยน timing ในการเล่นได้แบบหลากหลายอะไรเงี้ย มันก็คือทำใช้แค่สภาวะกายภาพของร่างกายเร่ง speed ตัวเองให้มันเร็วที่สุดนะครับ โดยที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของความเร็วของ backing track ผมมองว่ามันเป็นการเล่นที่ไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันไม่น่าสนใจนะครับ มันไม่สามารถดึงอารมณ์คนฟังได้ในการดึงช้าดึงเร็วดึงช้าดึงเร็วพวกนี้ดังนั้นการเล่น speed picking เนี่ยก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องรูปแบบนะผมต้องพูดถึงเรื่อง timing ให้มันแบบแข็งแรงก่อนนะครับ ดังนั้นพลาดไม่ได้นะครับ ใครอยากเล่น speed ได้แข็งแรงเนี่ยยังไง timing ก็ต้องฝึกให้ให้โอเคครับผมลองฝึกดูครับ